ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระเสนอ ตอนที่110อาวสานแห่งประวัติของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ สุดท้ายแห่งประวัติของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ จึงขอนำธรรมที่ท่านแสดงในระยะที่เริ่มป่วยมาจนถึงระยะปัจฉิมโอวาทมาลงเท่าที่จำได้ เพราะความสลักใจในองค์ท่านตลอดมา ในเนื้อธรรมที่แสดงในระยะเริ่มป่วยคล้ายกับเป็นคำเตือนสงฆ์ว่า นับแต่ขณะท่านเริ่มป่วยคราวนี้เป็นการป่วยในลักษณะที่เริ่มถอดถอนรากเหง้าเขามูลชีวิตธาตุขันธ์เกี่ยวกับการผสมทุกส่วนของร่างกายให้ลดลงคงที่ดีงามลง เป็นของชำรุดใช้การใช้งานไม่ได้โดยลำดับนับแต่บัดนี้เป็นต้นไป การห่วงธาตุความเป็นตายนั้นผมได้พิจารณามานานเกือบ60 ปี ไม่มีสิ่งเป็นที่น่าห่วงใยเสียดายใดๆทั้งสิ้น ผมหายสงสัยกับสิ่งเหล่านี้โดยสิ้นเชิงแล้ว นับแต่ขณะทำของจริงเต็มส่วนเข้าถึงใจมาจนบัดนี้ มองดูสิ่งใดทั้งในกายทั้งนอกกาย มันเป็นสภาพอันเดียวกันกับสิ่งอันมีอยู่ในกายเราที่เริ่มสลายตัวลงวันละเล็กละน้อยนี้เพื่อความเป็นของเดิมของเขา แม้สมมุติว่ายังเป็นกายเราอยู่ก็ตามมันก็คือสิ่งเดียวกันกับธาตุทั่วๆไปนั่นเอง สิ่งที่ผมเป็นห่วงใยอยู่เวลานี้คือ ท่านผู้มาศึกษาทั้งหลาย ทั้งมาจากที่ใกล้ที่ไกลกลัวจะไม่ได้อะไรเป็นหลักใจเมื่อผมผ่านไปแล้วจึงได้เตือนอยู่เสมอว่าอย่าพากันประมาทนอนใจว่ากิเลสคือเชื้อแห่งภพความเกิดตายไม่มีทางสิ้นสุดเป็นของเล็กของน้อยไม่เป็นภัยแก่ตน แล้วไม่กระตือรือร้นเพื่อแก้ไขถอดถอนเสียแต่การที่ยังควรอยู่ เมื่อถึงการที่สุดวิสัยแล้วจะทำอะไรกับกิเลสเหล่านี้ไม่ได้นะจะว่าไม่บอกไม่เตือนคนและสัตว์ทุกทรมานมาประจำโลกอย่าเข้าใจว่าเป็นมาจากอะไรแต่เป็นมาจากกิเลสตัณหาที่เห็นว่าไม่สำคัญและไม่เป็นภัยนั่นแหลผมค้นดูทางมาการเกิดการตายและการมาของกองทุกข์มากน้อยจนเต็มความสามารถของสติปัญญาที่มีอยู่แล้ว ไม่มีอะไรเป็นตัวเหตุชักจูงจิตใจให้มาหาที่เกิดตายและรับความทุกข์ทรมานมากน้อยเลย มีแต่กิเลสตัวที่สัตว์โลกเห็นว่าไม่สำคัญและมองข้ามไปมาอยู่นี้ทั้งสิ้นเป็นตัวการสำคัญ ทุกท่านที่มีกิเลสประเภทดังกล่าวมาบนหัวใจด้วยกันมีความรู้สึกอย่างไรบ้างหรือยังเห็นว่าไม่สำคัญเช่นเดียวกับโลกทั้งหลายอยู่ด้วยหรือถ้าเห็นอย่างนั้นการมาอยู่และการอบรมกับผมจะเป็นเวลานานเพียงไรก็เท่ากับท่านทั้งหลายมาทำตัวเป็นทัพพีขวางหม้ออยู่นานเพียงนั้น ถ้าต้องการเป็นเหมือนลิ้นผู้รอรับรสก็ควรฟังธรรมที่ผมแสดงอย่างถึงใจทุกครั้งให้ถึงใจ อย่าพากันเป็นทัพพีขวางธรรมอยู่นานนักเลยจะถ่ายทิ้งเปล่าๆยิ่งกว่าสัตว์ทั้งหลายที่ตายที่เนื้อที่หนังยังเป็นประโยชน์อยู่บ้างส่วนคนประเภทยังเป็นอยู่หรือตายไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ผมเริ่มป่วยก็ได้บอกมาโดยลำดับมาว่าผมเริ่มตายไปโดยลำดับเช่นเดียวกัน การตายด้วยความเพียงพอทุกอย่างเป็นการตายที่หมดกังวลพ้นทุกข์ แม้จะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่มีอะไรบกพร่องแต่ผู้เพียงพอทุกอย่างแล้วไม่จำเป็นต้องคาดต้องหวังสิ่งใดๆทั้งสิ้นอยู่กับความเพียงพอนี้เอง แต่การตายด้วยกิเลสความไม่อิ่มไม่พอจะไปอยู่โลกไหนๆความไม่อิ่มพอก็ติดแนบอยู่ที่ดวงจิตดวงใจ ต้องทำให้เป็นทุกข์ตามส่วนของกิเลสที่ยังมีในใจอยู่นั่นเอง ท่านทั้งหลายอย่าไปคาดโลกนั้นโลกนี้ว่าน่าสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจ เวลาตายไปอยากไปอยู่โลกนั้นโลกนี้ อันความอยากความไม่เพียงพอก่อกวนอยู่ก่อนที่ยังไม่ตายท่านทั้งหลายยังไม่มองดูมันว่าเป็นข้าศึกเครื่องรบกวนใจแล้วพวกท่านจะไปหาเอาความสุขจากอะไรที่ไหนกัน ถ้าท่านทั้งหลายไม่หมดความหวังว่าจะไปโลกนั้นโลกนี้อยู่อย่างนี้แล้วผมเองก็หมดปัญญาไปด้วยท่านทั้งหลายแล้วเวลานี้ การเป็นพระถ้าใจยังไม่มีความสงบเยือกเย็นทางสมาธิธรรมแล้ว อย่าเข้าใจว่าตนจะได้รับความสุขเย็นใจในที่ไหนๆเลยแต่จะไปเจอเอาแต่ความรุ่มร้อนที่แอบแฝงไปกับหัวใจที่ไม่มีความสงบนั่นแหละ จงพากันรีบชำระแก้ไข ให้พอเห็นช่องทางเดินของจิตเสียแต่บัดนี้เป็นต้นไป ใครมีความเพียรใครอาจหาญใครอดทนในการต่อสู้กับกิเลสตัวฝืนธรรมอยู่ตลอดเวลา ผู้นั้นจะเจอร่มเงาแห่งความสงบเย็นใจในโลกนี้ในบัดนี้และในดวงใจดวงนี้ไม่เนิ่นนานเหมือนการท่องเที่ยวที่เจือไปด้วยสุขด้วยทุกข์อยู่ทุกภพทุกชาติไม่มีวันจบสิ้นลงได้นี้ ธรรมทุกบททุกบาทที่ศาสนาสอนไว้ล้วนเป็นธรรมหรือขนสัตว์ผู้เชื่อฟังพระองค์ให้พ้นทุกข์ไปโดยลำดับจนถึงขั้นธรรมที่ไม่กลับมาหลงโลกที่เคยเกิดตายนี้อีกต่อไป ท่านผู้ไม่หวังกลับมาเกิดอีกต้องประมวลโลกทั้งสามลงในไตรลักษณ์ที่หมุนไปด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตาตามขั้นหยาบละเอียดของภพชาตินั้นๆด้วยปัญญาจนปราศจากความสงสัยอุปทานที่ว่ายึดชนิดแจะไม่ออกนั้นจะถอนตัวออกมาอย่างรวดเร็วจนมองไม่ทันนั้นแล ขอแต่ปัญญาเครื่องตัดสิ่งกดถ่วงให้คมกล้าเถอะไม่มีอะไรจะเป็นเครื่องมือแก้กิเลสทุกประเภทอย่างทันสมัยเหมือนสติปัญญาเลยในสามภพนี้ พระพุทธเจ้าและพระอรหันตุทุกพระองค์แก้กิเลสทุกประเภทด้วยสติปัญญาทั้งนั้นมิได้แก้ด้วยอะไรอื่นนอกจากนี้เลย จึงไม่ทรงยกย่องอะไรว่าเป็นเอกยิ่งกว่าสติปัญญานี้ไป ธรรมนอกนั้นก็ไม่ได้ประมาทว่าไม่ดี หากแต่เป็นเครื่องช่วยส่งเสริมกำลังเช่นเดียวกับเสบียงอาหารในการรบสงครามฉะนั้น ส่วนผู้รบกับเครื่องมือในการรบนั้นสำคัญผู้รบในที่นี้หมายถึงความมุ่งมั่นปั้นมืออย่างเอาจริงเอาจังไม่ถอยทัพกลับมาเกิดตายให้กิเลสหัวเราะเยาะอีกเครื่องมือชิ้นเอกคือสติปัญญาทุกขั้นต้องติดแนบกับตัวอย่าให้ห่างจากใจ จิตติดอยู่ตรงไหนจงพิจารณาเข้าไปไม่ต้องกลัวตายเพราะความเพียรกล้าเพื่อรื้อภพชาติออกจากใจเมื่อถึงคราวตายก็ขอให้ตายอย่างมีชัยอย่าตายแบบผู้พ่ายแพ้จะช้ำใจไปอีกนาน จงเพียรต่อสู้จนวัฏสงสารได้ร้างเมืองเพราะไม่มีใครมาเกิดลองดูสิเมืองวัฏสงสารจะร้างไปไม่มีสัตว์โลกผู้ยังมีความหลงมาเกิดอีกจริงๆหรือ ทำไม การทำความเพียรเพียงเล็กน้อยกลัวแต่เมืองวัฏฏะจะร้างกลัวจะไม่ได้กลับมาเกิดตายอีกและทำไมจึงคอยแต่จะเที่ยวจับจองภพชาติอยู่ทุกขณะจิตที่คิดทั้งที่ยังไม่ตาย ความย่อหย่อนต่อความเพียรนี่แหละคือความขยันต่อการเกิดตายและเป็นลักษณะจับจองภพชาติไม่ให้บกพร่องจากใจ ใจจึงไม่ได้บกพร่องจากทุกข์ตลอดมา การสั่งสอนหมู่คณะผมก็ได้คุ้ยเขี่ยธรรมมาสอนอย่างเปิดเผยไม่มีปิดบังลี้ลับเลย บรรดาธรรมที่ควรแก่การรู้การเห็นในวงสัจธรรมคือสติปัฏฐานสี่เว้นแต่ธรรมที่เป็นไปตามนิสัยวาสนาโดยเฉพาะเป็นรายๆไม่เกี่ยวกับการบรรลุเช่นความรู้ปลีกย่อยต่างๆดังที่เคยเล่าให้ฟังเป็นกรณีพิเศษเสมอมาใครจะรู้เห็นอะไรขึ้นมาผมยินดีฟังและแก้ไขเต็มสติกำลังอยู่เสมอ เวลาผมตายไปแล้วจะลำบากหาผู้แก้ไขได้ยากมากนะ ทำทางด้านปฏิบัติไม่เหมือนทางด้านปริยัติผิดกันอยู่มากผู้ไม่เคยรู้เคยเห็นสมาธิปัญญามรรคผลนิพพานมาก่อนแต่จะมาสามารถสั่งสอนคนอื่นให้ถูกต้องเพื่อมรรคผลนิพพานนั้นไม่ได้ ในตอนสุดท้ายแห่งธรรมที่พอยึดได้ว่าเป็นปัจฉิมโอวาทเพราะท่านมาลงเอยในสังขารธรรมเช่นเดียวกับพระปัจฉิมโอวาทที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่สงฆ์เวลาเสด็จพระนิพพาน โดยท่านยกเอาพระธรรมบทนั้นขึ้นมาว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราเตือนท่านทั้งหลายสังขารธรรมทั้งหลายไม่เที่ยงมีความเกิดหรือเจริญขึ้นแล้วเสื่อมไปดับไป จงอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิด จากนั้นท่านก็อธิบายต่อใจความว่าคำว่าสังขารในพระประชิมโอวาทนั้นเป็นยอดธรรม พระองค์ทรงประมวลมาในคำว่าสังขารทั้งสิ้น แต่พระประสงค์ทรงมุ่งสังขารภายในมากกว่าสังขารอื่นใดในขณะนั้นเพื่อเห็นความสำคัญของสังขารอันเป็นตัวสมุทัยเครื่องก่อกวนจิตให้หลงตามไม่สงบลงเป็นตัวของตัวได้ เมื่อพิจารณาสังขารคือความคิดปรุงของใจทั้งหยาบละเอียดรู้ตลอดทั่วถึงแล้วสังขารเหล่านั้นก็ดับเมื่อสังขารดับใจก็หมดการก่อกวนแม้มีการคิดปรุงอยู่บ้างก็เป็นไปตามปกติของขันธ์ที่เรียกว่าขันธ์ล้วนๆไม่แฝงขึ้นมาด้วยกิเลสตัณหาอวิชชาถ้าเทียบกับการนอนก็เป็นการนอนหลับอย่างสนิทไม่มีการละเมอเพ้อฝันมาก่อกวนในเวลาหลับถ้าหมายถึงจิตก็คือวูปสมจิตเป็นจิตสงบที่ไม่มีกิเลสนอนเนื่องอยู่ภายใน จิตของพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งปวงเป็นจิตประเภทนี้ทั้งนั้นท่านจึงไม่หลงไหลใฝ่ฝันหาอะไรกันอีก นับแต่ขณะที่จิตประเภทนี้ปรากฏขึ้น คำว่าสอุปาทิเสสนิพพานก็มีมาพร้อมกันความสิ้นกิเลสก็สิ้นไปในขณะเดียวกันความเป็นพระอรหันต์ก็เป็นขึ้นพร้อมกันในขณะเดียวกัน จึงเป็นธรรมอัศจรรย์ไม่มีอะไรเทียบได้ในสามแดนโลกธาตุ พอแสดงธรรมถึงที่นี่แล้วท่านก็หยุดนับแต่นั้นมาไม่ปรากฏว่าองค์ท่านได้แสดงที่ไหนในเวลาใดอีกเลย จึงได้ยึดเอาว่าเป็นปัจฉิมโอวาทและได้นำมาลงในประวัติท่านเป็นวาระสุดท้ายสมนามว่าเป็นปัจฉิมโอวาท ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระตั้งแต่ต้นจนจบนี้ผู้เขียนได้พยายามคัดเลือกสุดกำลังสติปัญญาทุกๆประโยค แล้วนำมาลงเท่าที่เห็นว่าจะเกิดประโยชน์แก่ท่านผู้อ่านทั่วๆไป ส่วนที่เห็นว่าจะไม่เกิดประโยชน์หรือไม่เป็นมงคลก็งดเสียไม่ได้นำมาลงเรื่องทั้งหมดที่เที่ยวจดบันทึกมาจากอาจารย์ทั้งหลายซึ่งเป็นลูกศิษย์ขององค์ท่านตลอดความจดจำของตนนำมาลงได้ราว 70% ปล่อยให้ผ่านไปเสียทั้งที่เสียดายราว 50% แม้ส่วนที่เข้าใจว่าได้คัดเลือกแล้วนำมาลงก็ไม่แน่ใจนักว่าจะเกิดประโยชน์แก่ท่านผู้อ่านเพียงไรเลยอาจมีสิ่งแสลงแทงตาแทงใจอยู่จนได้ตามนิสัยความไม่รอบคอบที่เคยเป็นมา ประวัติท่านรู้สึกสวยงามลึกซึ้งละเอียดละออมากทั้งภายนอกภายใน อยากจะมีผู้เสมอเหมือนได้ในสมัยปัจจุบันเท่าที่ผ่านมา ถ้าจะเขียนให้สมบูรณ์ตามประวัติท่านจริงๆก็น่าจะไม่ผิดอะไรกับประวัติของพระสาวกอรหันต์ที่ท่านเชี่ยวชาญในสมัยพุทธกาลเลย ขณะนั่งฟังท่านเมตตาอธิบายธรรมภาคต่างๆตลอดเหตุการณ์ไม่มีประมาณที่มาเกี่ยวข้องกับท่านให้ฟัง ใจเกิดความอัศจรรย์ในองค์ท่านเหลือประมาณประหนึ่งท่านทำหน้าที่ประกาศศาสนธรรมแทนพระศาสดา และพระสาวกอรหันต์ผู้เชี่ยวชาญแห่งพุทธกาลให้พวกเราได้เห็นได้ฟังอย่างถึงใจ เรากำมองเห็นภาพพระองค์และพระสาวกทั้งหลายเสด็จมาโปรดโสดสงฆ์อยู่เฉพาะหน้าฉะนั้น แต่จะนำมาลงตามความรู้ความเห็นของท่านเสียทุกแง่ทุกมุมนั้นรู้สึกอายตัวเองซึ่งเป็นเพียงร่างของพระป่ารูปหนึ่งปลอมแทรกในวงพระศาสนาเท่านั้น และอาจเป็นการทำลายเกียรติอันสูงส่งของท่านที่ควรรักสงวนอย่างยิ่งให้เสียไป ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ แม้ได้เคยเขียนไว้ในต้นประวัติท่านมาแล้วว่าจะเขียนทำนองเกจิอาจารย์ที่เขียนประวัติพระพุทธเจ้าและประวัติพระสาวกทั้งหลายแต่อดกระดากใจที่ตนมิได้เป็นเกจิอาจารย์อย่างท่านมิได้ จึงได้เขียนเท่าที่ความรู้สึกอำนวย แม้จะไม่สมบูรณ์ตามแบบประวัติขององค์ท่าน ก็กรุณาให้อภัยผู้เขียนมีสติปัญญาน้อยดังที่เคยเรียนไว้เสมอมา ผู้เรียบเรียงจึงขอเริ่มยุติประวัติท่านด้วยความสุดกำลังความสามารถเพียงเท่านี้ในประวัติท่านนับแต่ต้นจนถึงวาระสุดท้ายหากมีคลาดเคลื่อนเลื่อนลอยไม่เข้าหลักเข้าเกณฑ์ประการใดก็กราบขอโทษท่านพระอาจารย์มั่น ผู้เป็นบิดาอนุเคราะห์เมตตาเป็นผู้ให้ศรัทธากำเนิดแห่งธรรมทั้งปวงแก่ผู้เขียนไว้ณที่นี้ด้วย ด้วยความเคารพบนเศียรเกล้า ขออำนาจแห่งเมตตาธรรมที่ได้เคยโสดสงแก่หมู่ชนให้มีความร่มเย็นเป็นสุขตลอดมาจงมาปกเกล้าปกกระหม่อมจอมขวัญปวงประชา ขอให้มีวาสนาโอกาสศรัทธาแก่กล้าได้ดำเนินตามรอยแห่งธรรมที่ได้ประสิทธิ์ประสาทไว้ดังใจหวังและขอความจีรังถาวรแห่งประเทศเขตแดนไทย จงเจริญรุ่งเรืองไปด้วยความสม่ำเสมอปราศจากข้าศึกศัตรูหมู่ภัยเวรอย่าได้มีเคราะห์เข็ญเวรภัยมาก่อกวนตลอดกาลขอให้มีแต่ความสุขความสำราญเป็นคู่เคียงกับพระศาสนาตราบเท่าฟ้าดินสลายเถิด สุดท้ายนี้ผู้เขียนขอเรียนอภัยโทษจากท่านผู้อ่านทั้งหลาย หากข้อความในหนังสือเล่มนี้ไม่ถูกต้องทำให้ท่านผู้อ่านเกิดข้อข้องใจไม่สบายจิตเพราะเรื่องและสำนวนโวหารไม่ไพเราะเหมาะสมประการใด ก็ขอกรุณาให้อภัยแก่พระป่าตามเคยเพราะนิสัยป่าเป็นสิ่งยากที่จะแก้ไขให้อำนวยสวยงามได้เหมือนโลกทั่วๆไป การเขียนประวัติท่านทุกวรรคทุกตอนได้พยายามเพื่อความถูกต้องเหมาะสมตามเนื้อเรื่องตลอดมา แต่นิสัยความไม่รอบคอบที่เคยเป็นมานั้น ขอสารภาพว่าสุดจะแก้ให้หายได้ฉะนั้นการเขียนนี้คงมีความเคลื่อนคลาดทำให้ท่านผู้อ่านเวียนศีรษะจนได้จึงได้เรียนตามความเหลวไหลให้ทราบเรื่อยมา ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นนี้ตามความเข้าใจของตัวที่ชื่อเอาเองว่าสำเร็จก็คิดมานานพอสมควร จึงได้พยายามเที่ยวจดบันทึกเอาจากพระอาจารย์ทั้งหลาย ที่เป็นลูกศิษย์เคยอยู่กับท่านมาในยุคนั้นๆบ้าง จากความจำของตัวที่ท่านเคยเล่าให้ฟังบ่อยครั้งบ้าง ก่อนจะรวบรวมมาพอได้ลงให้ท่านได้อ่านแบบเวียนศีรษะเพราะความสับสนแห่งสำนวนและเนื้อเรื่องที่คละเคล้ากันก็เป็นเวลาแรมปีในเนื้อเรื่องที่จดบันทึกมาและความจำของผู้เขียนเองดังกล่าวแล้วถ้าคิดเป็น 100% ก็ออกได้ราว 70% เท่าที่เห็นว่าไม่ลึกและสับสนเกินไป ที่ต้องปล่อยให้ผ่านไปราว 30% นั้นโดยเห็นว่าเป็นธรรมที่เรียนยากเขียนยากอ่านยากและคิดอ่านไตร่ตรองตามยากเกรงจะไม่เกิดผลเท่าที่ควรตามเจตนานำมาลง จึงยอมให้ผ่านไปทั้งที่เสียดายเท่าที่นำมาลงแล้วบางตอนรู้สึกไม่สะดวกใจทั้งที่เป็นความจริงตามท่านเล่าให้ฟังแต่ก็ฝืนเอาบ้างที่เห็นว่าพอฝืนได้ ส่วนที่ฝืนไม่ได้เลยจำต้องยอมดังนั้นส่วนที่ผ่านไปจึงยอมให้ผ่านตามเหตุผลที่เรียนมานี้ เฉพาะที่ออกแล้วเป็นความยอมรับการติชมโดยไม่มีข้อแก้ตัวคือยินดีรับคำติด้วยความรู้สึกสำนึกโทษของตัวว่าเป็นความโง่มาแล้วตลอดสายแห่งประวัติท่าน และยินดีรับความชมด้วยความภาคภูมิที่หนังสือนี้ยังพอเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้อ่านอยู่บ้าง จากการตะเกียกตะกายในการเขียนนี้ ส่วนกุศลทั้งมวลขอได้เป็นสมบัติของท่านผู้อ่าน และท่านผู้เกี่ยวข้องโดยสมบูรณ์หากจะพึงมีได้แก่ผู้เขียนจากการเรียบเรียงประวัติท่านอยู่บ้างก็ขอรับและขอแบ่งส่วนแก่ทุกท่านที่มีความเคารพเลื่อมใสในองค์ท่านพระอาจารย์มั่นให้มีส่วนเท่าๆกันกับผู้เขียนด้วย ในอวสานแห่งการเขียนเรียบเรียงนี้ ขอปุญญานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์และบุญบารมีท่านพระอาจารย์มั่นพร้อมทั้งบารมีของผู้เขียนที่มีมากน้อยตลอดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก จงมาคุ้มครองรักษาท่านผู้อ่านทั้งหลาย ขอได้พร้อมกันปราศจากโรคาพยาธิและสิ่งอัปมงคลทั้งหลายมีแต่ความสุขกายสบายใจ ปรารถนาสิ่งใดในขอบเขตแห่งธรรมจงสมหวังดังใจหมายโดยทั่วกันเทอญ ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2514